ทางไปท่าเรือดอนสักนะครับ โอเคเดี๋ยวไปต่อที่ตลาดน้ำที่ขนอมนะครับ FC ไป ตอนนี้ถึงขนอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาก็ บ่ายโมงครึ่ง ครับ FC หลังจากที่เราไป แคมปิ้งกันที่หาดนางกำนะครับก็ตอนนี้ก็มาถึงขนอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวตอนเย็นๆก็ไปเจอกันที่ตลาดน้ำนะครับ FC ไป เนี่ยเทศบาลเมืองขนอมนะครับ ก็จะมีตลาดเปิดท้าย ช่วงวันเสาร์ นะครับ FC นะครับเทศบาลขนอมนะครับ ก็จะมีตลาดเปิดท้ายนะครับ ถนนคนเดินวันเสาร์ตอนเย็นๆนะครับ จุดนู้นจะไปชายหาดนะครับ จะไปชายหาดด้านซ้ายมือผมก็ จะเข้าตัวเมืองขนอมนะครับ ตลาดก็อยู่ด้านในนะครับ เป็นตลาดน้ำนะครับ เป็นตลาดน้ำครับ FC ใหญ่เลยนะครับ วันเสาร์แม่ค้าก็ กำลังมาลงของกันแล้วนะครับ กับแม่ค้ามาลงของ จุดนู้นไปชายหาดนะครับ ตลาดก็จะอยู่อย่างนี้ ก็บรรยากาศโอเคครับท่านผู้ชม บรรยากาศแบบอันนี้เป็นคลองครับ โอ้โห นะครับคลองน้ำเค็มนะครับ สี่นี่ครับ คลองน้ำเค็มจุดนี้นะครับ แม่ค้าจะมาลงของครับสินู่น เป็นประตูน้ำ ตลาดก็กว้างครับท่านผู้ชมนี่ จุดนี้เป็นน้ำเค็มจะลงไปทะเลครับจุดน้ำ ตอนนี้พอมาอยู่ที่ ตลาดน้ำขนอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหบรรยากาศแบบ สุดฟินเลยครับท่านผู้ชมโน่น ครับแม่ค้าก็กำลังลงของกันอยู่ครับลงของกันอยู่ ตลาดก็จะมีวันเสาร์ครับวันเสาร์ตอนเย็น ตอนนี้เวลาก็เกือบบ่าย 3ครับพี่ตีเดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านในครับว่าก็จะมีอะไรกันด้านในครับ โอเค ไว้เก็บไว้ก่อน โอ้ยทั้งที่เลย
Nungayap. Nungayap.
ครับก็ตอนนี้อยู่ที่นะครับ ตลาดริมน้ำเทศบาล ตำบลขนอมนะครับนี่ บรรยากาศก็ด้านใน ผู้คนก็เยอะแยะนะครับโน่นเดี๋ยวดูนะครับ เราไปที่ตลาด
จำได้เลยไม่ได้
คนก็ใช้ได้คนใช้ได้คนเยอะครับในตลาดของเยอะมากครับที่ เราไปเดินด้านบนครับ เดินชมบรรยากาศดู นี่ นะครับจุดนี้ก็ไป ริมชายหาดนะครับ ริมชายหาด พอแม่ค้าก็มาลงของขายของกันเต็มเลยนะครับ เต็ม ที่ตลาดขนอมนะครับ ตลาดขนอมเดี๋ยว เดินไปที่สะพานนะครับสะพาน โอ้โหบรรยากาศแบบสุดฟินเลยครับท่านผู้ชมคนเยอะมากครับนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดก็จะมาเที่ยวจุดนี้นะครับ ถนนคนเดิน บรรยากาศน่าเดินน่าชมนะครับ น้ำเค็มนะครับ FC เป็นน้ำเค็มน้ำไหลผ่านเลยนะครับ ตลาดก็จะ เข้าไปด้านในนะครับ เข้าด้านใน เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะเดินเข้าไปชมด้านในครับให้มืดๆหน่อยนะครับก็ตอนนี้เวลาก็ประมาณสัก4 โมงกว่าๆครับ4 โมงกว่าๆคนกำลังไหลกันมานะครับรถจะอยู่ด้านบนนี้ครับ นะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าสักเข้าไปดูด้านในครับไป เขาจะมีวันเสาร์นะครับ FC มีวันเสาร์เย็นๆนะครับ แดดร่มลมตกผู้คนจะเยอะมากนะครับด้านในเดี๋ยวจะเข้าสักพักสักประมาณสัก6 โมงกว่าเดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูของด้านในครับ FC นี่จะตอนด้านนอกครับเข้าได้สองฝั่งครับจุดเทศบาลอยู่ฝั่งนู้นนะครับเทศบาลตำบล ขนอมครับเทศบาล ตำบลขนอมเขาจะจัดตลาดถนนคนเดินนะครับมีทุกวันเสาร์ตอนเย็นนะครับ FC นี่ครับ จุดด้านหน้าอยู่ด้านนู้นนะครับ
เอาน้อง
เอาไหน
พาลูกมาเอาพาลูกมากี่คนนะ
มาคนเดียวนี่อีกคนหนึ่งไปบ้านไม่เท่าค่ะ
กี่เดือนแล้วกี่ปีแล้วล่ะคะลูก มาเที่ยวนี่นะ เพิ่งไม่ได้กลับบ้านมั้งเหรอเสาร์อาทิตย์
เนี่ยเพิ่งมาแต่บ้านค่ะ
โอ้อันนี้ก็ถนนคนเดิน ถนนคนเดินขนอมวันเสาร์ตอนเย็นๆนะครับสินะครับ โอ้โหคนจะเยอะมากครับสิผู้คนหลั่งไหลมาตอนนี้ประมาณ5 โมงครับสิ ครับมีของขายมากมายครับจุดนี้เป็น ของใช้เสื้อผ้า บรรยากาศนะครับ บรรยากาศสุดฟินเลยครับสินี่ครับ เนี่ยครับ มีก๋วยเตี๋ยวก็มีครับ ก๋วยเตี๋ยว ถนนคนเดิน ถนนคนเดิน ครับ อยู่ริมชาย อยู่ริมทะเลเลยอยู่ริมคลองเลยครับสิ
ข้าวหอมมะลิอย่าง ของบ้าบินร้อนๆเลยจ้า
เท่าไหร่นี่
บ้าบินจ้า
เท่าไหร่ครับ
30
เอาถ้วยหนึ่ง
โตเกียวไหมคะ
นี่นะ เอาบ้าบินอย่างเดียว
เกียวผสมได้นะคะ
นี่นะครับลูก
จ้า
ขนมบ้าบินนะครับ FC นี่กินอร่อยนะ
อร่อยค่ะหวานอร่อย
อร่อยนะเดี๋ยวไปทานด้วยกาแฟ
ได้จ้า
ขายทุกวัน
ขายเฉพาะวันเสาร์จ้า
วันเสาร์ครับ นะครับ ได้แล้วนะครับขนม ครับแล้วนะตัง
ขอบคุณค่ะจ้า
ครับขอบคุณมากครับ โอ้โห นะครับบรรยากาศแบบสุดฟินเลยครับ FC บรรยากาศแบบริมคลองเลยนะครับนี่ริมคลองเลย บรรยากาศดีมากๆครับ FC นี่ครับ
จับไก่มันหน่อย เจ้านี้อร่อยนะ เจ้านี้อร่อยนะเว้ย ไม่เคยกินนะก็เคยกินสักครั้งนึงเลยในชีวิต
โอ้ผัดไทยห่อไข่ครับ FC
แต่ฉันชอบบอกว่ารักเธอมันตกหลุมรักเธออย่างนี้ทุกวัน ไม่ว่ามีหรือ
ผัดไทยห่อเท่าไหร่ครับ
ห่อ
ห่อละ10 บาทครับ ห่อนะ กี่ห่อดีครับ สองห่อ สองห่อพี่ครับ
มี
ครับผัดไทยนะครับ
หัวใจ รู้สึกเหมือนดัง ที่เริ่มรัก มีเหตุผลนะเป็นร้อยเป็นพัน ที่ทำให้ฉันต้องรักเธอเดียว
ก็ตอนนี้กำลังเดินในตลาดนะครับ FC เดินในตลาดชมสินค้าหลากหลายนะครับ มีทั้งอาหารของกินไก่ทอดก๋วยเตี๋ยวครับ ก็ตลาดนี้นะครับ ก็จะมาตั้งใหม่นะครับ เป็นตลาดน้ำแต่ก่อนจะอยู่บนถนนสายหลักเลยครับ พอดีก็ย้ายมาอยู่ที่อีกที่นะครับ เป็นตลาดน้ำนะครับ ผู้คนก็หลั่งไหลกันมาเยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งต่างจังหวัด และก็คนในพื้นที่นะครับ FC ตลาดก็จะมีวันเสาร์ เริ่มบ่าย3 โมง ถึง3 ทุ่มนะครับ
โอ้จะเข้าได้สองทาง
ตลาดก็จะเข้าได้2ทางนะครับ ฝั่งนี้ ส่วนมากจะคนในพื้นที่ ถ้าฝั่งทางเทศบาลนะครับ จะเป็น คนจากต่างจังหวัดนะครับ ก็จะมาเที่ยว ปลางมาเที่ยวริมชายหาด และก็แวะมาเที่ยวตลาดน้ำ สุดยอดเลยครับ FC ใน ตลาดถนนคนเดิน เมืองขนอมนะครับ นี่เป็นอะไรนะครับ อยู่ในกระบอกน้ำตาล
ไปสี่ดวง
ยังไม่หาทั้งก้อนได้เลยค่ะ
ร้อนลูกร้อนแป๊บนึงแป๊บนึงถือก่อนน้องอย่าเพิ่งตีแบบกิน
โอ้ครับน่าทานนะครับ ได้มาแล้วตะกี้เดี๋ยวก็โอกาสหน้านะครับ ครับครับขายดีๆนะครับ ครับ ครับถนนคนเดินนะครับ เมือง ขนอมครับคนเยอะมากครับ FC คนเยอะมากโอ้โห ครับอยู่ริมคลองเลยครับ FC อยู่ริมคลองเลยครับ บรรยากาศแบบสุดฟินเลยครับ ไก่ก็มีเดี๋ยวไปหาไก่ก่อน
สวัสดีค่ะ
ไม้อะไรครับ ไม้อะไร
ไม่มีเริ่มต้นจาก10 บาท 25 25จ้าหน้าอกไก่จ้า
อันเนี้ย ดอกไก่อ่ะอันนี้
หนังไก่25จ้าพี่
ก็ได้อ่ะ
จ้าจ้าขออนุญาตนะคะพี่จ้าเอาข้าวเหนียวไหมจ้าไม่ต้อง
เท่าไหร่จ้ะ
50จ้า
บอกงั้นก็รอมาได้เลยใช่ไหม เดี๋ยวก็ก้อยไหม
ไหนนะไม่ได้ไปอยู่ไหนล่ะ
มีพร้อมครับที่นั่งพร้อมนะครับ FC นะครับ ที่นั่งพร้อมน้ำก็ไหลโอ้โหน้ำแบบน้ำไหลเชี่ยวเลยนะครับ นะครับตลาดก็แบบบรรยากาศแบบ สุดฟินเลยครับท่านผู้ชมโน่นบรรยากาศนะครับ
แกรับคนใหม่ตั้งหลายคน
นึกว่าก็ทำอะไรครับ FC ครับก็ตอนนี้เวลาก็เกือบ2 ทุ่มแล้วครับ2 ทุ่มแล้วอีกไม่นานก็ จะได้เดินทางกลับนะครับเดี๋ยวกลับไปที่ เมืองนครนะครับเดี๋ยวจะแวะไป หาร้านกาแฟกินแถวแถว สิชลนะครับ แถวท่าศาลานะครับ จากขนอมไป เมืองนครประมาณ80 กว่ากิโลครับเดี๋ยวจะไปพักที่โรงแรม นครโรงแรมเก่าๆนะครับ FC ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเมืองนครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเข้าห้องพัก โรงแรมเก่าๆนะครับแล้วก็มาชมตู้ ไม้สักเก่าๆลิ้นชักโบราณสมัยเป็นร้อยร้อยปีครับพร้อม เก้าอี้ รถถัง เดี๋ยวสักพักจะเข้านอนนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าสวัสดีครับ